เล่นกากขนาดนี้ภาระคนอื่นวะ สวัสดีฮะ ผมเนิร์ดนะฮะจากช่อง NerverNerd วันนี้เรามาคุยประเด็นดราม่ากันอีกแล้วนะฮะ ก็คือดราม่าอีกแล้ว Monster Hunter นะหลังจากอัพ patch ใหม่มานะฮะทุกคนดราม่าที่เกิดขึ้นนะฮะก็คือผู้เล่นเก่าปะทะกับผู้เล่นใหม่อีกแล้วนะฮะ โดยเรื่องมันมีอยู่ว่า ผู้เล่นเก่าเนี่ยไปจอยตี้นะฮะปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะ แตกทุกรอบเลยฮะโอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะทุกคนมาคุยประเด็นนี้กันดีกว่าอย่างแรกเลยนะฮะผู้เล่นเก่าเนี่ยบ่นนะฮะว่า patch ใหม่เนี่ยทำให้รู้เลยนะฮะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยยังเล่นกันไม่เป็น เฮ้ยทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะฮะเขาเขาบอกว่าที่คิดว่ายังเล่นกันไม่เป็นเนี่ยเพราะเกิดการมั่วตำแหน่งขึ้นนะฮะมั่วอาวุธนะฮะก็คือเขาจะบอกว่าถ้าคือที่ไม่ใช่เพื่อนตัวเองหรือว่าคนรู้จักเนี่ยก็คือจะมีสิทธิ์สูงมากเลยนะฮะที่จะร่วงนะครับแหมก็คือจะบอกว่าถ้าเราไปจอยตี้คนอื่นนะคือโอกาสส่วนใหญ่นะฮะที่จะแตกเนี่ยก็คือต้องทำใจไว้ได้เลยนะฮะ ประเด็นเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าตกลงแล้วเนี่ยการที่มีคนเข้ามาเล่นเยอะขึ้นน่ะทำให้เล่นยากกว่าเดิมหรือเปล่าบางคนเนี่ยก็ถึงกับขนาดบอกว่าโอ้โหเล่นโซโล่ยังจะง่ายกว่าอีกนะฮะถ้าเล่นเป็นตี้พอเล่นกับตี้แล้วต้องเจอกับร้อยพ่อพันแม่เจอกับใครต่อใครมั่งก็ไม่รู้นะฮะเป็นเหมือนภาระคือแบบพวกนี้เป็นเหมือนภาระทำให้เขาต้องมาตายอะครับ คือเล่นอย่างนี้อย่าอย่าเล่นเป็นตี้เลยดีกว่าขอไปเล่นโซโล่ยังจะง่ายสักกว่า อยากเจอตี้ดีๆอ่ะแต่พอเล่นทีก็เจอแต่พวกแบบโอ้โห ตัวแบบภาระทีมอะตัวถ่วงอ่ะถือว่าค่อนข้างรุนแรงนะครับประเด็นเถียงกันขนาดนั้นแต่ทีนี้เรามาคุยถึงประเด็นของผู้เล่นใหม่มั่งนะฮะ ไอ้ส่วนของผู้เล่นใหม่เนี่ยโอ้โหมันก็พูดยากนะครับก็คือ เขาเป็นผู้เล่นใหม่อะฮะในมุมมองของเขาคือเขาเป็นผู้เล่นใหม่อะคุณจะเออคุณจะต้องการให้เขาเก่งขนาดไหนครับ อย่างผู้เล่นใหม่นะฮะเขาอาจจะยังไม่มี community เขายังไม่มีเพื่อนนะฮะมันก็ไม่แปลกนะที่เขาจะต้องจอยตี้กับคนเยอะๆนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งฮะอย่างผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าจะให้เขาโซโล่เนี่ยมันก็เกินไปหน่อยนะฮะแล้วตัวเกมเนี่ยมันก็สร้างมาให้เล่นกับตี้ได้นะฮะเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นได้นะฮะเพื่อความสนุกนะฮะ ความชอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะบางคนอาจจะชอบเล่นแบบโซโล่นะฮะบางคนอาจจะชอบเล่นกับเป็นกลุ่มนะฮะถึงบางทีอาจจะไม่ใช่เพื่อนเราแต่อย่างน้อยนะฮะเราก็ได้เล่นรวมกับคนอื่นนะฮะมันก็อาจจะสนุกไปอีกแบบนึงนะฮะแล้วแต่คนชอบ แต่ประเด็นเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยจะทำยังไงดีล่ะฮะผู้เล่นใหม่เขาก็พูดเหมือนกันนะว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยคุณจะให้เขาทำยังไงล่ะก็เขาเพิ่งมาเล่นน่ะคุณจะให้เขาเก่งเลยหรือว่าคุณจะให้เขาแบกเลยเหรอคาดหวังอะไรจากตัวพวกเขาเยอะเขาก็เล่นได้ประมาณนี้แหละครับก็คือผู้เล่นใหม่เขาก็ต้องค่อยๆเก็บชั่วโมงบินฝึกฝีมือไปเรื่อยๆต้องฝึกฝีมือไปเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่แปลกนะฮะถ้าเขาจะต้องไปจอยตี้กับคนอื่นก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับถ้าเกมมันสร้างมาให้สามารถจอยได้เขาก็ต้องจอยครับอันนี้คือมุมมองของผู้เล่นใหม่นะฮะ แหมตอนนี้มันก็เกิดการเถียงขึ้นนะว่าแบบว่า ตกลงแล้วนะเกมมันยากขึ้นน่ะ มันยากที่ตัวผู้เล่นใหม่เนี่ยมาเป็นภาระให้กับทีมนะครับส่วนผู้เล่นใหม่เนี่ยก็บอกโอ้โหก็คือจะเก็บเกมไว้เล่นคนเดียวเลยหรือไงคือจะแบบเป็นคนเก่าเท่านั้นถึงจะเล่นได้หรือไงคือคนผู้เล่นใหม่มาฝึกกูไม่ต้องเล่นแล้วหรือไง คือแนวทางแก้ไขเนี่ยที่ผมคิดได้นะทุกคนที่ผมคิดได้นะทุกคน แนวทางแรกสำหรับผู้เล่นเก่านะฮะที่จะแก้ไขเรื่องนี้นะฮะที่ผมคิดได้เลยนะก็คืออย่างแรกเลยคุณต้องเอ่อทำใจนิดนึงครับเปิดใจกว้างๆครับ ถ้าคุณจะเล่นแบบว่าจอยเป็นตี้หรือว่าไม่ได้โซโล่ครับคุณก็ต้องทำใจนิดนึงครับว่าคุณอาจจะเจอคนที่ไม่เก่งเลยหรือว่าเล่นมั่วเลยครับหรือว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับอันนี้คุณก็ต้องทำใจนิดนึงครับเพราะว่าเกมมันก็มันเป็นระบบแบบนี้แหละครับถ้าคุณไม่มีตี้หรือว่าไม่มีเพื่อนเล่นมันก็จะสุ่มเจอผู้เล่นประมาณนี้เยอะอยู่ครับ ยิ่งช่วงนี้เกมมันเพิ่งจะเปิดตัวมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะฮะยังไม่ถึงปีนะฮะ ผู้เล่นใหม่มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเกมมันยังไม่ได้เก่าขนาดนั้นมันเพิ่งจะเปิดตัวครับผู้เล่นใหม่มันก็ต้องเยอะกว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วฮะเยอะกว่าเป็นปกติอยู่แล้วครับ มันอาจจะไม่เหมือนตอนภาคมันอาจจะไม่เหมือนตอนภาค World ครับที่เป็นช่วงหลังๆที่ผู้เล่นใหม่ไม่มีแล้วครับเหลือแต่ผู้เล่นเก่าครับอ่าพวกนั้นคือเขาเจนจริงฮะเจนอาวุธเจนฝีมือจริงคืออันนั้นเต็มระบบครับแต่ว่าถ้าเป็นภาคใหม่เนี่ยมันก็ต้องทำใจนิดนึงครับสำหรับผู้เล่นเก่าว่าคุณอาจจะต้องเจอตี้ที่มันไม่ค่อยดีหรือว่าเล่นมั่วๆเลยหรือว่าไม่พยายามเลยครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดได้นะฮะ สำหรับผู้เล่นหน้าเก่านะฮะแนวทางแก้ไขฮะก็คือต้องทำใจนะฮะแล้วก็พยายามแบกทีมให้ได้เยอะที่สุดนะฮะแต่ส่วนผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยมันก็พูดยากครับผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยเอ่อจากที่ผมคิดได้นะผมคิดว่านะผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยแนวทางแก้ไขอ่ะ น่าจะเป็นการศึกษาตัวมอนนะฮะ ศึกษาตัวมอนว่าจุดอ่อนของมันนะฮะอยู่ตรงไหนฮะอยู่ตรงไหนจุดไหนมันแพ้ธาตุอะไรควรตีจังหวะไหนไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องเข้าปัญหาของผู้เล่นใหม่หลักๆเลยนะฮะอาจจะเป็นการเข้า timing ในการโจมตีนะฮะแล้วก็พวกอาวุธที่เลือกมาเล่นนะฮะอาจจะต้องปรับวิธีการเล่นนะฮะให้เหมาะกับอาวุธที่เราเลือกมานะฮะก็อย่างเช่นนะฮะถ้าเล่นดาบคู่นะฮะโอ้โหเล่นดาบคู่ก็ต้องมี timing เข้าดีๆนะฮะฟันหลบฟันหลบนะครับแต่ไปยืนฟันยืนฟันอย่างเดียวมันก็ก็ไม่ได้อะครับอย่างเล่นค้อนอย่างเงี้ยครับหลบอย่างเดียวครับไม่ฟันสักทีมันก็มันก็ไม่ได้อีกครับ มันก็ขึ้นอยู่กับอาชีพที่เราเลือกมาครับนี่คือสิ่งที่แนะนำได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะคือการศึกษามอนให้ดีนะฮะว่ามอนตัวนั้นมันมีจุดอ่อนประมาณไหนนะฮะแพ้ธาตุอะไรนะฮะอ่าแล้วก็รู้ว่าตัวเองถนัดประมาณไหนอาวุธประมาณไหนนะฮะถ้าเราจะเล่นกับเพื่อนนะฮะนี่คือสิ่งที่แนะนำได้นะฮะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาทะเลาะกันนะฮะไม่ก็อีกอีกแนวทางหนึ่งเลยนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะคุณพยายามหาตี้นะฮะหรือว่าหาเพื่อนในคอมมูต่างๆนะฮะอ่าสร้างสร้างเป็นตี้ประจำลง quest กันอาจจะดีกว่านะฮะในการที่ไปสุ่มเจอตี้คนอื่นนะฮะอย่างบางคนเป็นผู้เล่นเก่าก็คืออ่าเขาอาจจะไม่ได้ใจดีขนาดนั้นนะฮะเขาอาจจะถมถุยทับถมคุณได้นะครับแต่ผู้เล่นเก่าๆนะแบบว่าน่ารักน่ารักก็มีครับมันก็ต้องค้าๆกันไปครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นและเกมมันก็สร้างมาให้สำหรับผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับมันก็คือเพื่อความสนุกครับไม่ควรมาทะเลาะหรือว่ามามาเถียงกันมากกว่านะฮะผู้เล่นเก่าก็ควรที่จะโอ้โหแนะนำผู้เล่นใหม่หน่อยนะฮะส่วนผู้เล่นใหม่นะฮะก็โอ้โหคอยศึกษาหรือว่าคอยพยายามเล่นนะฮะไม่ใช่สักแต่จะเล่นนะครับ พวกประเด็นดราม่าทุกคนเชื่อไหมมัน มีทุก patch ใหม่นี่ดราม่าตลอดนะฮะเถียงกันมั่งเรื่องนั้นเรื่องนี้มอนตัวนั้นมอนตัวนี้เล่นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหประเด็นดราม่านี่คือเถียงกันแบบที่เกมมันก็เปิดตัวมาสักพักแล้วนะฮะแต่ประเด็นเรื่องผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นเก่าเกมมันง่ายเกมมันอ่อนเกินไม่เหมาะกับผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ก็บอกแล้วจะให้มันยากไปไหนค่อยๆฝึกไปให้มันถนัดก่อนไม่ดีกว่าเหรอ ผมว่านะอาจจะเป็นช่องว่างระหว่างผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่นะฮะเพราะผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเนี่ยบางทีอ่ะเขาอาจจะยังไม่เข้าใจระบบเกมนะฮะการเลือกอาวุธการใช้ไอเทมสนับสนุนเพื่อนอย่างเงี้ยครับหรือว่ารู้จักตำแหน่งของ monster อย่างเงี้ย ผมว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาต้องไปศึกษาเพิ่มครับมันก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นนะครับ ผู้เล่นผู้เล่นเก่าเราเล่นมาก่อนนะเราก็ควรจะใจกว้างๆนะครับทำใจนิดนึงนะครับว่าก็จะประมาณนี้แหละครับอย่างผู้เล่นเก่านะฮะเวลาเราเริ่มเล่นหรือว่าสร้างทีมเนี่ยผมก็เข้าใจนะฮะว่ามันความคาดหวังกับผู้เล่นคนอื่นๆนะฮะว่าเขาจะรู้พื้นฐานไหมรู้ตำแหน่งของตัวเองไหมเพราะถ้าสมมุติเราสร้างตี้ขึ้นมาแล้วเราเล่นด้วยกันนะครับมันก็คาดหวังในตัวเพื่อนร่วมทีมอยู่แล้วครับหรือไม่อย่างน้อยก็ไม่ควรเป็นภาระให้เพื่อนร่วมทีมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะโอ้โหสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าทุกคนนะ ทุกคนมีแนวทางอย่างไรฮะทุกคนลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะฮะ ผู้เล่นเก่าอาจจะมีแนวทางอื่นนะฮะที่ผมอาจจะคิดไม่ได้นะฮะหรือว่าอาจจะมีแนวทางอื่นที่ลองแนะนำผู้เล่นใหม่นะฮะ ตัวชาวมอนฮันนะมันได้ไปกันต่อได้นะฮะโอ้โหจะได้ไม่ต้องมีประเด็นดราม่าทุก patch นะฮะแต่สุดท้ายนะฮะไม่ว่าผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่นะฮะก็อย่าลืมสนุกกับเกมนะฮะจริงจังได้ซีเรียสได้ฮะแต่อย่าลืมสนุกกับมันนะฮะไปเลยฮะเจอกันใหม่นะฮะผมเนิร์ดนะฮะจากช่อง NerverNerd นะฮะไว้เรามาคุยคนเดียวกันใหม่นะฮะเจอกันจ้า